ฮัลโหล สวัสดีทุกคน อยู่กับเกม Minecraft ครับ กับผม Anetsu ครับ คลิปนี้เราจะมาเปิดซีรีส์เอาชีวิตรอด Minecraft 1.21 เป็นแบบ EP กันนั่นเองครับ ก็ น่ารักกันเลย กด page แล้วก็กดสร้าง map โอเค แล้วก็เปลี่ยนเป็นโหมด hardcore แล้วเป็นโหมดจริงจังขึ้นมา โอเค ผมจะจริงจังขึ้นแล้วนะครับทุกคน เอาละ map ก็ผมไม่ได้เลือกอะไรทั้งนั้น สุ่มเอา โอเค เราก็มาเริ่มแล้ว แต่ผมตัดไม้ไว้ก่อนแล้ว นี่ก็คือสมุดนี้จาก add-on หลุมศพนั่นเอง ก็มันไม่ได้ส่งผลต่อการเล่นแน่นอน โอเค เอาละตัดต้นไม้กันเถอะ ผมได้ใช้ตัวช่วยของเราก็คือการตัดต้นไม้เร็วขึ้น โดยที่การเราต้องย่องไปเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ทุกคนดู แล้วผมจะขึ้นภาพ add-on แล้วก็ shader ให้ทุกคนดูว่าผมใส่อะไรไป เอาล่ะ ผมขึ้นภาพเรียบร้อยแล้ว ผมก็ทำการไปหาหินกันเลย เอาล่ะ ขึ้นภาพอย่างรวดเร็ว ไปประกายแสง ท้องฟ้า ไป ลุย ประมาณ32พอ โอเค เราก็ขึ้นข้างบนดีกว่า โอเค เอาล่ะ เราก็ทำการตัดต้นไม้ต่อ ตัดต้นไม้ต่อ โอเค เอาละ เราก็ได้ทำการเห็นสิ่งหนึ่งก็คือหมู่บ้านเรานั่นเอง ว้าว โคตรดี สำรวจแล้วสิ เมตพันธุ์ เอาละ ได้ฆ่าแกะกันก่อนเลย โอเค แกะตัวที่2 โอเค ครบแล้ว เอาละ ผมก็ได้ทำการเปิดพิกัดขึ้นมา เพราะลืมเปิดพิกัด เอาละ ผมก็ทำการเก็บพืชพันธุ์อย่างรวดเร็ว ข้างที่จะเยอะผมจะเอาฟางไปทำขนมปังนั่นเอง เราจะเก็บฟางกันก่อนเลย กองอย่างนี้ สมบัติที่ดีเลย เอาละ เก็บทีละอัน เอาละ ก็เจอหิมะ เก็บแครอทกับฟางตัวนี้ โอเค ได้เยอะพอสมควร เอาละ บ้านหลังนี้มีหอสมุด ขอขุดละกัน เราจะทำหอสมุดในชาร์จไปดูด้วย โอเค เก็บฟางต่อ เก็บข้าว เก็บอะไรต่อ เอาละ ก็ทำการเก็บทางนี้ด้วย ก็ถือว่าดี โอเค เราก็มาสำรวจเกาะ มีกระดาษ มีขนมปัง ขอขุดแบบไม่ต้องค้นอะไรมาก เอาละ ก็ขุดไปหลายๆอันจนหมดหมู่บ้านแล้ว แล้วเราก็ไปทำการขุดหาถ่าน เพราะเราเป็นคนเอาถ่าน เอาละ ขุดถ่านอีกรอบหนึ่ง ถ่านนี้ก็ต้องมีแน่นอน ก็ค่อนข้างที่จะมีเยอะอยู่พอสมควร เอาละ ครั้งนี้ก็ด้วย เยอะอยู่เหมือนกัน แล้วผมก็จะเจอถ้ำผมจะสำรวจพอดี แต่ผมได้เจอ creeper ขึ้นมา เราก็ทำการวางกล่องไปก่อน แล้วก็เราเก็บกล่องขึ้นมา เก็บกล่องสิ เก็บของที่ไม่มีประโยชน์ขึ้นไปแล้วรอนก่อนละกัน โอ้เช้าวันที่สดใส เอาละขอเช็คดูละกัน เอาไปจะ เฮ้ย skeleton เฮ้ย ฝากไว้ก่อน เราไปหาเหล็กก่อนเลย ทำเนี้ยแต่มีเหล็ก โอเค ถ่าน แล้วก็ถ่าน มีแต่ถ่านหรือไงเนี่ย ขอสำรวจอีกรอบนึง โอ้ย ไม่มี ขอเอาถ่านก่อนแล้วกัน แล้วก็ขุดทางนี้ด้วย โอเค ผมก็ว่าจะต่อขึ้นไปดีกว่า ว่าไม่ได้ละ เอาละใช้ความกล้าของเรา ลงไปดีกว่า ต่อไปให้เป็นบันได จะได้ลงง่ายๆ เอาละไปทางนี้ดีกว่า ไปลุย เจอแมงมุม ขอฆ่าแล้วกัน ติดผนัง นายโดน เรียบร้อย เอาละทางนี้น่าจะตันไปแล้ว ผมก็ไปทางอื่นที่มีหลุม ก็พอน่าจะมีเหล็กอยู่ เก็บเหล็กขึ้นมา โอเค ครับ ผมจะคราฟโล่ เอาละได้เหล็กมาแล้ว คราฟโล่ โอเค ลงไป เจอ2ก้อน ขุดเลยแล้วกัน โอเค โอเค ซอมบี้ มาอย่ามาใกล้เรา ตี4ทีน่าจะตาย โอเค ได้ถ่าน พอเราเป็นคนเอาถ่าน ยังไม่จบ ยังไม่จบ เอาละเจอ creeper กันโล่ ไม่ต้องตี เกียด โอเค โอเค เฮ้ย ได้ถ่าน ขอบคุณ creeper เฮ้ย อย่า โอเค จะขุดสักหน่อย มีอีกแล้ว เอาละ โอ้ shit โอ้ shit หาใหญ่ เราเจอซอมบี้แล้ว โอเค โอเค สองตัวก็ไม่เบาหรอก ถ้าแต่อย่าโดนพอ โดนมันลำบากอะ โอเค ได้มา โอ้ลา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 เอาจะ เออจะหุยหุย หุยสามตัว หุยหนึ่งตัว กดสองโอ้โหแมงมุมยังไม่ทำอะไรเลยโดนระเบิดแล้ว เอาล่ะเก็บถ่านก่อนเลย เอาล่ะเราไปสำรวจกันต่อเลย ทางนี้น่าจะมีออฟจะมีอีกแล้ว เปิดไฟน่าจะมีอีกแน่นอน แล้วก็มีแน่นอน น้องเขียวระเบิดมาอีกลูกหนึ่งครับ ยังเหลือน้องเขียวอีกรอบนึงครับ กันอีกรอบนึงครับ ผมก็ทำการเก็บเหล็กขึ้นมา โอเค ได้อีกหนึ่ง โอ้ โอ้ชิต โอ้ชิต สามตัว เอาละ กดรัวๆ โอเค ตายไหมตายไหมเร็ว โอเค โอ้ ได้ชุดก็เอาถ่านต่อ เราเป็นคนเอาถ่าน พอเถอะมุกนี้ เอาละ ดูซ้ายดูขวาเราแวง creeper มากกว่า แล้วเราก็เจอ creeper สมใจ โอ้ shit อย่า โอ้ shit โอเคเฮ้ยมีตั้งสี่ นายทำไมยุบคนนั้นนี้ก็สวยอาจะเขียวมาไงอ่ะโอ้ย เฮ้ยยังเหลือ2ตัว ขอแล้วกัน โอเคใจเย็นนะ เรามีโล่นะ1โอเค เรียบร้อย เอาถ่านต่อ เอาถ่านเยอะจะได้สำรวจถ้ำยาว โอเค โอ้ shit โอ้ shit 2ตัว โอ้ shit โอ้ shit โล่ข้ามัน OP อ่ะข้าคือ Anetsu To นั่นเอง ผมไปใช้ละ เอาข้อมูลก่อนเลย เอาละสำรวจล่างก็ต่อ มีเหล็กแล้วไปก่อไปกำรวยเหล็กแน่นอนไม่ได้รวยเพชรแน่นอน เอาละ เผาเหล็ก รอ
2,000 years later.
หลังที่จากที่ผมรอเหล็กมาได้สักพักชุดเกราะผมก็ได้เต็มยศพอดีก็เริ่มหาเหล็กต่อเพราะเหล็กแค่นี้ยังไม่พอ ทางนี้ก็ทางตัน ขอขุดทางเหล็กทางนี้แล้วกัน โอเค ทางนี้ก็ เหมือนจะมีซอมบี้ต้อนรับเรามาอยู่แล้วก็มี creeper ระเบิดมาอีกโอ้โห ขอบคุณนะที่เปิดทางให้เราแต่ไม่ต้องโอ้ย ลดไป2หลอดเจ็บเหลือเกิน โอเคต่อเข้าไป ลงจากข้างล่างมาแล้วก็สำรวจซ้ายขวาผมเจอ creeper แล้วเขารักผมแล้วไงกันเนี่ย อย่า เราจะตีไม่ใช้กันโล่แล้วกันผมขี้เกียจวางโล่แล้ว งำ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  อร่อยเหลือเกิน ดักท็อต โอ้ยัง shit โอ้ shit โอ้ shit shit โอ้ shit อย่าโอ้โห มาโคตรไวเป็น The Flash หรือไงเนี่ย โอ้เกือบแล้วเกือบแล้ว ไม่ได้เลยไม่ได้เลย ขุดเหล็กกันต่อ แล้วก็ขุดเหล็กแล้วก็ขุดเหล็กแล้วก็ขุดเหล็ก เหล็กอะไรเยอะขนาดนี้ผมไปทุกที่ผมก็เจอเหล็กแล้วโอ้เยอะจัง โอ้ ทางนี้ก็มี ทางนี้ก็ต้องมีเจอ lapis เก็บก่อนแล้วกันเอาไปอัพอุปกรณ์ แล้วก็เจอเหล็กอีกแล้ว Enderman ยังไม่สู้หรอกเรากลัว โอเค มาทอดไว้ตรงนี้แล้วก็ วางตรงนี้ อะไรอะ มองไม่ชัดหน่อย โอ้จะ ที่ของ Warden นี่ว่า ไม่สำรวจดีกว่าน่ากลัวไปขุดเหล็กกันต่อ แล้วเราก็เจอ แร่ ก็ค่อนข้างที่เราจะอยากได้กันอยู่เอาไว้ส่องทางไกล โอ้สวยเหลือเกิน แต่มันมีอันดีแค่อันเดียว โอเค ก็ถือว่าดีอยู่โอ้โอ้โอ้แม่มดอย่าเฮ้ยโดนพิษ รีบฆ่ารีบฆ่า แล้วผมก็ต้องรีบซ่อนตัวขุดขุดขุดเร็วขุดเร็ว ขุดเร็วโอเค วางเร็วผมต้องรีบวาง โอเคพักเสร็จแล้วผมก็ ไปเอาเหล็ก เอาละก็เจอซอมบี้แล้วก็ skeleton 2ตัวพอดีควบคู่กัน แล้วเราก็ใช้วิชาเนินเหือ ไม่ใช่เนินฟ้า เอาละวางบล็อกไว้ตรงนี้ให้ได้ แล้ว skeleton มันจะมาทางนี้แล้วผมก็ต้องรีบตีมัน แล้วเราก็ไปทางนี้โอเค โอเคพวกนายโดนฉันแน่ มีแค่2ตัวทำอะไรฉันไม่ได้ถ้า skeleton มันเยอะก็น่ากลัวอยู่ เจ็บพอควร โอเคยังอยู่ดี กินอาหารก่อนแล้วกัน เอาละสำรวจบริเวณ2แห่งดีกว่าโอ้จะโอ้โห เล่นไม่ทันรู้ตัวอีกแล้วซอมบี้ตัวเล็กเอ๋ย โอ้ย ฉันจะไปตียังจะโดนอีกเนาะ เอาละวางท็อตไว้ต่ออีก โอเคเอาจะเฮ้ยเฮ้ย Warden Warden ที่ Warden รีบต่อรีบต่อ เฮ้ยเฮ้ยอยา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  อยาอยาอยา โอ้ไม่นะ เอาละผมต้องใจเย็น วางกระดูก skeleton ไปรอมัน โอเค สวยสวย วิธีแก้ทางมัน เอาซอมบี้ขยับ สถานะยังเปิดอยู่ รอก่อนแล้วกัน ใจเย็นเข้าไว้เราอย่าเพิ่งขยับตัว อีก3วิ 1 0โอเค ต่อขึ้นข้างบนดีกว่าหวาดเสียวซะเหลือเกินน่าจะรู้ก่อน เอาละผมก็ เอาจะสูปอเอฟเลย ตัวยังใหญ่ อุ้ย2ตัว แยกล่างสลาม ตัวเล็กทำอะไรเราไม่ได้ ของทำเชือกนั่นเอง อึ๊บจ้าอย่าอย่าอย่าโอ้ ไม่ได้แดกเราหรอกไม่ได้แดกเราหรอก โอ้โห2ตัว เฮ้ย เฮ้ยโอ้ให้เราพักหน่อยไม่ได้ไง ซอมบี้เอ่ย แล้วก็อีกตัวหนึ่ง โอ้ ทำไม creeper มาพร้อมกับซอมบี้อะซอมบี้ก็ซวยดิ ท่านจะมาประมาณ5ตัวจะไม่น่าพูดเลย มีอีกแล้ว คิดถึงเราแล้วไงอะ creeper แล้วเราก็เจอ creeper โอ้ย เยอะซะเหลือเกิน ขอเหล็กก่อนละกัน โอเค เดินมาอย่างนี้ก็สวย creeper จะเฮ้ย
กวนตีนขมับแม่ง
ไม่นะ เลือดเรา low ใช้สติไว้ โอเค รู้สึกว่าสถานะเราไม่ไหว แล้วก็ของเต็มซะด้วย หาทางกลับรังเราก่อน แต่เราหลงทางอ่ะ เรากลายเป็นโซโล V2 ละ ขึ้นบนดีกว่า เอาล่ะ หลังจากที่ผมขึ้นมาได้ มันก็ต้องมืดอยู่แล้ว ผมก็ได้ทำการรอไปเรียบร้อย มันก็เช้าแล้วล่ะ แต่ทางที่ผมไปมันมีหิมะ แต่มันก็ใกล้หมู่บ้านพอสมควรแน่นอน ห่างกันไม่ถึง100บล็อกอ่ะ เอาล่ะ หาทางไปสถานที่ดีๆกันเถอะ โอ้ย ก็โดนหิมะกันจังเลย เดินยากลำบากแน่นอน ไปตัดตรงที่เราจะเดินไปถึงกันเถอะ น่าจะยากลำบากพอสมควร นั่นแหละ พอมาถึงที่ที่เราชอบเดินแน่นอน เอาละไปถึงที่ที่เราต้องการละ ทางนั่นเอง เราจะหาถ้ำเพื่อจะทำเอาละสกินนี้ก็ถือว่าว่ายน้ำสวยกันเหลือเกิน ขอขึ้นบอร์ดก่อนแล้วกัน ชืบหวัดดีแกะขอละกัน โอเค เอาละ ได้เวลาไปหารังของเรานั่นเอง โอ้หวัดดี เอาละเจอสถานที่เราจะไปแล้ว เราก็วางไว้ตรงนี้ แล้วเราก็เล่นสปีด แบบรวดเร็วทันใจ แล้วก็นอน แล้วเราก็ต้องเตรียมที่จะจบคลิปกันเลยละกัน แล้วก็วางกล่องไว้ตรงนี้ เก็บของเลยละกันสิ่งไม่จำเป็น แบบเร่งด่วน เอาละ แล้วก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย แฮ่